ด่วน รัฐบาลเคาะมาตรการช่วยชาวนาไร่ละ 1,000 บาทสูงสุด 10 ไร่ครับวงเงิน 44,000 ล้านบาทครับเมื่อวานนี้คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาตินบข.ครับก็ได้มีมติเห็นชอบตามข้อเสนอแนะนะครับในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเปลือกนาปรังการผลิตปีนี้นะครับแล้วก็ข้าวเปลือกนาปีในการผลิตปี 2568/69 วงเงินประมาณ 44,000 ล้านบาทครับคือราคาข้าวตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับมันตกลงเผอิญเนี่ยถ้าไม่มีเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยนะครับเราคงจะได้นำเสนอเรื่องนี้แต่ผมอธิบายอย่างนี้นิดเดียวครับเหตุผลที่ราคาข้าวช่วงนี้มันตกลงเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าประเทศอินเดียไม่ได้ไปกล่าวหาเขานะครับนโยบายของเขาก็คือเขาปล่อยการส่งออกข้าวไปทั่วโลกมากขึ้นหลายเท่าตัว พอส่งออกมากขึ้นมันก็เกิดภาษาอังกฤษที่เราเรียกกันว่า over supply ครับราคาข้าวทั่วโลกมันก็ตกต่ำลงพอข้าวไทยส่งไปมันก็ถูกกดราคาเราจึงมีความจำเป็นต้องช่วยเหลือเกษตรกรนะครับโดยสรุปครับไร่ละ 1,000 บาทครับ10 ไร่ถ้าท่านปลูกอยู่ท่านก็จะได้รับการชดเชย 10,000 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของกรณีที่เกิดขึ้นนะครับ
ได้แล้วพี่น้องเงินค่าเกี่ยวข้าวไร่ละ 1,000 บาททั้งนาปีนาปังนบขนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีเกษตรมาประชุมพร้อมกันแล้วก็มีมติสรุปแล้วครับสรุปแล้ว เงินค่าเก็บเกี่ยวซอยเหลือพี่น้องชาวนานาปังปี68ให้ไร่ละ 1,000 บาท บ่เกิน10ไร่ต่อครัวเรือนส่วนเงินซอยเหลือค่าลดต้นทุนผลิตหรือค่าเกี่ยวข้าวนาปี 68/69 ก็ให้ไร่ละ 1,000 บาทบ่เกิน10ไร่ต่อครัวเรือนเช่นเดียวกันมื้อนี้ได้แล้วพุทธว่าเนี่ยดีใจน้ำพี่น้องครับดีใจน้ำดีใจน้ำโอ้ยมีแห้งใจ หำเหี่ยมฮ้อนแห้งย่านบ่ได้อยู่ มามื้อนี้ได้แล้วสดๆร้อนๆ 4 โมงแลงว่าหั่นผมก็เลยขออนุญาตมาอัปเดตให้พี่น้องฟัง เงื่อนไขก็บ่มีหยังหลายครับก็แค่พี่น้องลงทะเบียนซึ่งในส่วนของนาปังนี่ลงทะเบียนแล้วละ นะครับตัวเลขที่ลงทะเบียนมาประมาณ 7-8 แสนครัวเรือน ก็สิได้หมดนะครับในส่วนของนาปังนี่คาดว่าสิเข้าครม.ในอีกบ่อาทิตย์หน้ากับอาทิตย์ฮื้อนี่ล่ะเพราะว่านาปังนี่เรียบร้อยก่อนหมู่หลายคนถามว่านาปังสิได้มื้อใดผมคาดว่าน่าสิเป็นเดือนหน้าคันบ่มีหยังผิดพลาด เพราะว่าขั้นตอนต่อไปนี่ตามนี่ มื้อนี้อนุมัตินบข.ขึ้นไปก็สิไปผ่านครม.ครม.ก็สิอนุมัติจ่ายนะครับในส่วนของนาปังเพราะว่าเรียบร้อยหมดแล้วส่วนในส่วนของนาปีคือนาปี ปี 68/69 ก็คงจะหลังจากนาปังเพราะว่านาปียังอยู่ใน ระหว่างลงทะเบียนครับก็คงจะให้พี่น้องลงทะเบียนตัวเลขเก่าๆก็มีอยู่แล้วเงื่อนไขบ่มีหยังครับจ่ายเป็นเงินสด เข้าไปหากระเป๋าพี่น้องบ่มีปุ๋ยบ่มีหยังเป็นเงินสด1,000เอาไปเลย เอามันมีแฮงใจเลยพี่น้อง เป็นเงินสดเข้าไปเลย เข้าบัญชีพี่น้องแล้วแต่พี่น้องสิไปจ่ายค่าเกี่ยวข้าว สิไปจ่ายค่าไถ สิไปจ่ายค่าปุ๋ยก็ไปจ่าย อย่าสิไปจ่ายค่าเลขหลายเด้อ มันสิบ่มีเงินยังนะครับพี่น้อง อันนี้คือนาปีก็สิตามมา แต่อาจจะบ่ได้พร้อมกัน ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆ ที่พี่น้องถามมานี่ นาปังนาปีผมแจ้งแล้ว เป็นหยังคือลด แม่นอยู่ครับ ตอนแรกคิดว่าสิได้ 1,200 แต่เขาปรับลงมาเหลือ 1,000 บาท ตั้งนาปังนาปี บางคำถามบอกว่า ได้แท้บ่ 99.99% นะพี่น้อง มันเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนเดียว ก็คือส่งไปที่คณะรัฐมนตรี ที่จะให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติแค่นั้นเอง แต่ส่วนใหญ่คัน นบข. อนุมัติมีมติ ไฟเขียวผ่านไปแล้ว คณะรัฐมนตรีก็ยื่นตามทาง นบข. อยู่แล้ว ผู้ใดบ่ทันขึ้นก็ฟ้าวไปขึ้นนะครับ สำหรับนาปี ก็ถือว่าเป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุด ณ มื้อนี้ 13 สิงหาคม 2568 เดี๋ยวมีหยังอัปเดตเทื่อหน้าผมสิฟ้าวมานำเรียนพี่น้อง มื้อนี้มีแฮง เมือเฮือนได้แล้ว เพราะว่าต้องไปเว้ากับพี่กับน้อง ก็ต้องขอบคุณทาง นบข. ครับ ที่ฟังเสียงของพี่น้องเกษตรกรชาวนา ฟังเสียงของผู้แทน ที่เป็นตัวแทนพี่น้องชาวนา บ่แม่นแต่ผม หลายคนซอยกันเว้า จนว่าเพิ่นเข้าไปเว้าในหั้นแล้วว่า ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องชาวนา เฮ็ดนาละขาดทุน คันราคาข้าวมันดี ต้นทุนถูก เฮาบ่ต้องการดอกเนาะพี่น้องเนาะ แต่เฮ็ดจั่งใดได้ ในเมื่อเฮ็ดนามันก็เป็นอยู่จั่งซี้ ขอบคุณทั้ง นบข. แล้วก็ทั้งเจ้าหน้าที่หลายๆ ท่านนะครับ ที่ซอยกันนำเสนอข้อมูลจนนำไปสู่การอนุมัติมื้อนี้ ไปฟ้อนกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้ว วันนี้ขอบอกภาษาอีสานเด้อ ม่วน